สวัสดีค่ะ พอเข้าพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2567 นะคะ สกัดบ้านเราค่ะมีจัดการอย่างไรตามฟังดูค่ะ เริ่มจากแผนที่ตัวการผิวพื้นนะคะความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะภาคใต้มีเมฆบางส่วนค่ะ และชุมพรนะคะ ตัวผักกลุ่มฝนค่ะ ในรัฐสทิงพระนะคะ มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมห้างฟังออกไปของจังหวัดปัตตานีค่ะ และมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะกำลังอ่อนถึงแรงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันค่ะ แนวโน้มการเคลื่อนตัวนะคะ จะค่อนข้างอยู่กับที่ค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 40.5 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองผับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ 24.9 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ภาคใต้รายงานปริมาณฝนสถานี24 ชั่วโมงนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ปริมาณฝนมากสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 1.1 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอผากแซงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะลักษณะอากาศทั่วไปค่ะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ กับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-41 องศาเซลเซียสค่ะ คือลมนะคะจะเป็นลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะคะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ คาดหมายสภาพอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ระหว่างวันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะช่วงวันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมค่ะ มีฝนหรือฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ ช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมค่ะ จะมีฝนหรือฟ้าคะนอง เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนตอนล่างนะคะ ช่วงวันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมค่ะ มีฝนหรือฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ช่วงวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ จะมีฝนหรือฟ้าคะนอง เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ ก็จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน